เอ้า หายไปแล้ว หาย
หาย
หาย เมื่อกี้เห็นอยู่
หาย
หนูอย่าจิ้มลงสิ หนูก็จิ้มขึ้นตั๋ว หนูจิ้มขึ้นจังซี่ไหมลูก เห็นไหม นั่น เห็นปะ ส่งดาวให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ หนูได้ดาวแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิลูก ขอบคุณ เอ้ย เอ้ย ฮะ นั่นดาว 100 ดาว ดาว เสียงไอใคร ฮะ เสียงผู้ใดไอ ฮะ ไปเบิ่งดู เสียงไอคุ้นๆ เอิ้นมึงดู เอิ้นมึงดู ได้ยินเสียงไอพอ ฮะ ฮะ ใครไอ ฮะ ผู้ใดไอว่าหันไหม เสียงไอคือเสียงไออีพ่อนี่ เอิ้นแฮงๆ เอิ้นมึงดู หยังบ่นี่ ไม่หยังล่ะ เออ เออ โอ้ ยายแต่ ข่อยอยู่ กทม. ฮะ เสียงใคร เสียงใคร ดูสิ ขอบคุณค่ะ ฮะ เออ เฮงเงง ไม่ มายายเปิดให้มา มายายเปิดเพลงให้ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนี่ใส่นอ สอนนี่คราวเดียวได้ปั๊บ เขาสอนหยังได้ปั๊บทันทีเลย เขาเบิ่งนึงยาย โทรศัพท์ยายเครื่องหนึ่งนี่ใส่ลูก โอ้ no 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 โอ๊ย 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 หน้าขาดแล้ว ไม่ได้ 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 เดี๋ยวแม่แอนตี แม่แอนตีนะ no no ไม่เอา ไม่เอา ไม่ใหญ่ตีลังกาปุ่น ปุ่นมึงไอ้ติดน้อง ฮึด ปุ่น ฮึด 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 เอ้ย หุ่นบินอยู่นอกหุ่น บินอยู่นอกหุ่น น่าเห็นเครื่องบินไปมื้อนี่ เห็นเครื่องบินจะเคียงไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่หาเปิดเพลง หาโทรศัพท์เพลงก่อน โอ้ นั่นเด้ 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 เด้ เด้ วานนี่บ่ได้ไลฟ์สดจักเทื่อ วานนี่ อาจจะเอาเพลงหยัง เอาเพลงหยังลูก โอ้ย เอาเพลงหยังจ้า เอาเพลงหยังจ้าเอาเพลงหยัง น้องเพชรเอาเพลงหยัง ให้แงงให้งามเอาวะ เอาวะ เอาวะจ้า โนโนโนนะ สวัสดีสาวน้อยสวัสดีคุณ สวัสดี รักน้องทั้งสองมากค่ะขอบคุณ